ส่องชีวิตหลังหย่าหนุ่มกะลา เคลียร์คิวงานพาคนพิเศษไปดินเนอร์ อบอุ่นละมุนใจจนต้องยิ้มตามกันเลยทีเดียวสำหรับโมเมนต์สุดคิ้วที่นักร้องซอฟต์ร็อกหนุ่มกะลา ล็อกวันว่างพาน้องมิลล์ลูกสาวสุดที่รักไปดินเนอร์กัน2ต่อ2ตามประสาพ่อลูก โดยหนุ่มได้โพสต์คลิปวิดีโอเผยให้เห็นโมเมนต์ที่เจ้าตัวได้ควงลูกสาวสุดที่รักไปดินเนอร์กัน2ต่อ2ตามประสาพ่อลูก ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับข้อความที่ระบุว่า ดินเนอร์ #หนุ่มกะลา #น้องมิลล์ ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวกันอย่างเนืองแน่น บอกเลยว่าใครดูไปก็ยิ้มไปเลยละค่ะ น่ารักมากๆ ขอให้คุณจูนกับคุณหนุ่มกะลาเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักของลูกแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ ขอให้ทั้ง3คนมีความสุขมากๆนะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ